เฮ้ย นี่แกมานอนตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ย พรมของฉัน นี่แกจะทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านขึ้นทุกวันแล้วนะ หลังจากฟังคำบ่น เจ้าหมูเดินงัวเงียกลับไปที่ต้นแอปเปิล แม่ ขออีกสักงีบเถอะนะ เจ้าหมูที่ตื่นขึ้นมา มันมีสีหน้าที่ดูกังวล สายแล้วนี่นา จะเหลือข้าวให้กินไหมเนี่ย มันเดินไปที่โรงอาหาร แต่ไม่มีอะไรเหลือให้มันกินเลย มันจึงเดินออกจากฟาร์มไป เพราะไม่ไกลมีสวนแครอทสดๆ น่ารับประทาน มันเดินอยู่ข้างสวนด้วยความระมัดระวัง ไม่นานมันก็ได้กินแครอทสมใจอยาก ไม่ทันไรเสียงปืนดังสนั่น ด้วยความตกใจมันวิ่งหนีตอกจากสวนแครอทสุดชีวิต